แสงจันทร์นวลส่องลอดผ้าม่านบางเข้ามาในห้องนอน กลิ่นดอกมะลิอ่อนๆลอยมาจากสวนข้างนอก ชวนให้บรรยากาศยามค่ำคืนดูเงียบสงบและเย้ายวนเป็นพิเศษ ร่างบางของอรัญญาในชุดนอนผ้าซาตินสีน้ำเงินเข้มพลิกตัวช้าๆบนเตียงกว้าง เธอขยับกายเล็กน้อยเมื่อรู้สึกถึงไออุ่นที่แผ่ซ่านมาจากด้านหลัง สัมผัสคุ้นเคยนั้นทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและผ่อนคลายเสมอ นอนไม่หลับหรอครับน้าออนเสียงทุ้มนุ่มกระซิบข้างหู แขนแกร่งของภาคินโอบกระชับร่างเธอแน่นขึ้น ใบหน้าคมสันซบลงบนกลุ่มผมนุ่มสลวยของเธอ อรัญญาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ดื่มด่ำกับกลิ่นกายเฉพาะตัวของหลานชายที่เธอเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็ก ค่ะ มันเงียบๆพี่กล เธอตอบเสียงแผ่วเบา อยากให้ผมกล่อมไหมครับ ภาคินถามพลางลูบไล้แผ่นหลังเนียนของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นแผ่วเบาแต่กลับทำให้เกิดความรู้สึกแปลกประหลาดในช่องท้องของอรัญญา ไม่ต้องหรอกค่ะ แค่นอนกอดกันแบบนี้ก็พอ อรัญญาตอบ แต่ในใจกลับรู้สึกวูบไหวเมื่อฝ่ามือของภาคินเริ่มซุกซนเลื่อนต่ำลงมา ความเงียบโรยตัวลงอีกครั้ง มีเพียงเสียงลมหายใจแผ่วเบาของกันและกันที่ดังประสาน ทว่าความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยกระแสความรู้สึกบางอย่างที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ น้าออน ภาคินเรียกชื่อเธออีกครั้ง เสียงของเขาแหบพร่าเล็กน้อย อรัญญาหลับตาลง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นสะท้านเล็กน้อยจากร่างของภาคินที่แนบชิดอยู่คะ เธอตอบรับแผ่วเบา หัวใจเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมา ผมภาคินหยุดชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะรวบรวมความกล้าพูดต่อ ผมนอนไม่หลับ เพราะคิดถึงน้าออน คำพูดนั้นราวกับไฟฟ้าช็อตแล่นผ่านร่างกายอรัญญา ความรู้สึกหลากหลายประดังเข้ามาจนเธอพูดไม่ออก ทั้งตกใจ ประหม่า และความปรารถนาที่ซ่อนลึกอยู่ในใจ ภาคิน เธอเรียกชื่อหลานชายด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ภาคินค่อยๆ พลิกร่างของอรัญญาให้หันมาเผชิญหน้า ดวงตาคมเข้มของเขามองลึกลงไปในดวงตาคู่สวยที่กำลังสั่นไหวของเธอ แสงจันทร์สาดส่องใบหน้าของทั้งสอง ทำให้เห็นถึงความรู้สึกที่เอ่อล้นอยู่ในแววตา ผมน่าจะพูดคำนี้ออกมาตั้งนานแล้ว ภาคินกระซิบเสียงแผ่วเบา ก่อนจะโน้มใบหน้าลงมาใกล้ อรัญญายกมือขึ้นสัมผัสแก้มสากของหลานชายอย่างแผ่วเบา เธอไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่ รู้เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่อยู่ใกล้ชิด ภาคินทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ริมฝีปากของภาคินแตะลงบนริมฝีปากของเธออย่างนุ่มนวล แรกนั้นแผ่วเบาแต่กลับทรงพลัง ราวกับจุดประกายไฟเล็กๆ ที่ค่อยๆ ลุกลาม อรัญญาเผลอไผลตอบรับจูบนั้นอย่างไม่ลังเล เธอปล่อยให้ความรู้สึกที่เก็บซ่อนไว้เนิ่นนานไหลทะลักออกมา สองแขนโอบรอบคอของภาคินอย่างแนบแน่น จูบนั้นค่อยๆ ทวีความร้อนแรงและลุ่มลึก ภาคินสอดแทรกลิ้นอุ่นชื้นเข้ามาในโพรงปากหวานของเธอ สัมผัสที่คุ้นเคยกลับกลายเป็นความแปลกใหม่ที่แสนเร้าใจ อรัญญาจิกเล็บลงบนแผ่นหลังกว้างของภาคินอย่างห้ามไม่อยู่ ความปรารถนาที่ถูกปลุกเร้าทำให้ร่างกายของเธอร้อนรุ่มไปหมด น้าออน ภาคินพละริมฝีปากออกเล็กน้อย เสียงของเขาแหบพร่า ดวงตาเต็มไปด้วยความปรารถนา อรัญญาไม่ตอบ เธอเพียงแค่ยกมือขึ้นลูบไล้ใบหน้าของเขาอีกครั้ง ก่อนจะโน้มศีรษะลงจูบเขาอีกครั้งอย่างเต็มใจ ค่ำคืนนั้นยาวนานและเต็มไปด้วยความเร่าร้อน สองร่างแนบชิดเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้แสงจันทร์นวลที่ส่องสว่าง ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นเพียงน้าสาวกับหลานชายได้แปรเปลี่ยนเป็นความรักและความปรารถนาที่ยากจะห้ามใจ กลิ่นดอกมะลิยังคงหอมอบอวลอยู่ในห้องนอน เป็นพยานเงียบให้กับความลับที่ถูกเปิดเผยและความรู้สึกที่ถูกปลดปล่อยในค่ำคืนนั้น